ได้ไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่อง
หลากหลายเรื่องราวของผู้หญิงตาดำๆ พันช์วรการ จะเกิดขึ้นที่นี่ Season Exclusive Concert Volume ไฟว์ รวมพลคนรักพันช์พร้อมแขกรับเชิญ โอ๊คสมิธและกิจกรรมพิเศษสุดจาก Season หนึ่งร้อยแปด FM ลุ้นรับมินิ iPad และของรางวัลมากมาย ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่ And Pub and Bistro สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป บัตรราคา สามร้อย บาท ฟรี drink ติดต่อจองบัตรได้ที่ Season Studio ชั้น สี่ สุนีทาวเวอร์ สอบถามโทร ศูนย์ แปด สาม สี่ หกสี่ หก ห้า แปด แปด สนับสนุนโดย จี เอ็ม เอ็ม Music จี เอ็ม เอ็ม Z and Pub Sure Life Telecom และ Season หนึ่งร้อยแปด FM Season Exclusive Concert Volume ไฟว์ รวมพลคนรักพัน จัดเต็ม New Honda Spacy i มอไซค์ เอ ที ขี่สบายสุด easy ยกเซตฟังก์ชันจาก Honda พื้นที่กว้างๆ ผสานความเท่ ด้วยคู่สีใหม่ โดนใจแบบ two-tone New Honda Spacy i วันนี้ ฟรีดาวน์ฟรี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ หนึ่ง ปี ฟรี ของแถม หก รายการ ฟรี จ่ายงวดดี รับเงินคืนอีก สองพัน บาท ไปกับ New Honda Spacy i เมื่อไหร่ ชีวิตก็ easy ได้ทุกวัน ที่เกียรติสุรนนท์กรุ๊ป ร้าน Honda Wing Center ทุกสาขา ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญ โทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ ถึง ห้า เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปภูมิใจให้บริการด้วยมาตรฐานเดียวกัน ทุกสาขา ล้ำฟ้าเขามีเซอร์ไพรส์ ล้ำฟ้าเปิดสาขาล่าสุดที่ชั้น สอง โซนไอทีเซ็นทรัลพลาซ่า อุบล พบกับศูนย์จำหน่ายสินค้าแคนนอนที่ครบถ้วนที่สุดในภาคอีสาน พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ ลดกระหน่ำสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท และแคมเปญพิเศษ ประกวดถ่ายภาพร้านล้ำฟ้าสาขาเซ็นทรัลบน Instagram ลุ้น iPad mini ฟรี ดูรายละเอียดการประกวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ เอ็ม เอฟ เอ ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ล้ำฟ้า โอ เอ คิดถึงแคนนอน คิดถึงล้ำฟ้า โอ เอ
นี่ชมพู่หล่อนใช้เน็ตทำอะไรบ้าง
ก็เปิดเว็บเช็คเมลอัปโหลดโพสเฟซ search เอ็ม วี ดูทีวีย้อนหลัง
โอ้เยอะสุดพลัง แล้วจ่ายเดือนเท่าไหร่หรอ
ห้าร้อยกว่ากว่า
ว้าย เรื่องราคา ฉันจ่ายน้อยกว่าอย่าแต่เล่นได้เหมือนเป๊ะ
ดีพอและพอดีไปกับ T Plus เน็ตสามัญประจำบ้าน เซิร์ฟสบาย จ่ายเท่าที่ใช้ สมัครวันนี้ฟรี สอง ต่อ Wireless Router กับค่าโทรศัพท์ T Plus Broadband Internet Network Work ที่คุณวางใจ ที่ศูนย์บริการ ที ที แอนด์ ที ทุกสาขา หรือโทร หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม
ไปสุนีสินค้าดีแบรนด์ดังซิตี้มอลล์ลดกระหน่ำแอโร่ซุปเปอร์ฟันแฟร์จัดสินค้าเต็มแอโร่ฮอนบิลเซนต์แอนดรู บี เอส ซี สองพันหนึ่งแม็กซิมัสลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้าลาคอส สมนาคุณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อยืดเชิ้ตสเต็ปเอ็กเพรสลด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กระเป๋ากีฬาโรชลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้าเนเจอร์ไลเซอร์ลด สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้า บี เอส ซี Shoe L Shoe เอส บี วาย ลด สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ชุดชั้นในกีฬาโรช กูลเซ่ จี เอ็น จี ลด สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เติมความสุข เต็มสีสัน ซิตี้มอลล์ตึกสุนีทาวเวอร์
ยุคนี้เงินแต่ละบาทมีค่านะครับ จะซื้อจะจ่ายอะไรต้องคิดแล้วว่าคุ้มจริงกับคุณภาพและราคาที่ต้องจ่ายไปสระว่ายน้ำเดโชโยหนึ่งในคุณภาพคุ้มราคาที่ผมเลือกสระว่ายน้ำแบรนด์คุณภาพมาตรฐานจากฝรั่งเศสโครงสร้างผนังพิเศษไร้การรั่วซึมระบบกรองแบบไร้ท่อดูแลง่ายไลเนอร์ปูพื้นผิวสระไม่อันตรายป้องกันการรั่วซึมได้ดีเยี่ยมเลือกสีสันได้ตามใจต้องสระว่ายน้ำเดโชโยลืมทุกปัญหาสระว่ายน้ำแบบเดิมๆนวัตกรรมสระว่ายน้ำหนึ่งเดียวที่เหนือกว่าใครเดโชโยถนนชยางกูลเยื้องบิ๊กซี ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด แปด คิดถึงสระว่ายน้ำคิดถึงเดโชโยอุบลราชธานี
อยากได้ทั้งสมาร์ทโฟนและแอปแท้ๆ ต้องทำไงอ่ะ เสียตังค์อีกละ
ซื้อมือถือที่ชัวร์ไลฟ์สิ ได้ทั้งแอปแท้ไปใช้ฟรี ตลอดอายุการใช้งานเลยนะ
ขนาดนั้นเชียว
จริงสิ ที่ชัวร์ไลฟ์เรามั่นใจว่าอัปเดตราคาและรุ่นก่อนใคร ไม่ต้องจองล่วงหน้า ซื้อได้เลย ทั้ง iPhone ห้า iPad mini iPad สี่ Samsung ชัวร์ทั้งราคา ชัวร์รับประกัน ห้า ปี พร้อมสู่บริการทั่วประเทศ แถมฟรี ฟิล์มกันรอย และเคส
โว้วแบบนี้ต้องรีบอัปเดตเทรนด์มือถือก่อนใคร ที่ True Life Telecom ชั้น สาม ซิตี้มอลล์อุบล
ไอ้ยะ ถ้าใครยังไม่เคยไปตลาดจตุจักรอุบลเชยแล้วนะเธอ
ใช่แล้วครับ หากคุณยังไม่เคยไปเดินตลาดจตุจักรอุบล คุณถือว่าเชย เพราะตลาดจตุจักรอุบลมีสินค้าคุณภาพให้เลือกหลากหลาย ราคาถูกครบทุกแบบทุกแนว พร้อมกับที่ hang out ในยามค่ำคืน กับบรรยากาศสบายๆ ใจกลางเมืองอุบลราชธานี
ตาย ถ้าใครไม่ไป น้องจะถือว่าเชยนะคะ
ฉันจะไม่ไปก็เพราะหล่อนนี่แหละ อย่าลืมนะครับ ตลาดจตุจักรอุบล แยกบายพาสทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ เปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง แล้วเจอกันนะครับ
ดิฉันพาลูกชายมาสมัครเรียนตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนปัจจุบันลูกชายอยู่ชั้นประถมปีที่ ห้า แล้วค่ะ ที่นี่เน้นภาษาอังกฤษและภาษาจีน ปัจจุบันยังเปิดสอนภาษาอาเซียนให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้คุ้นเคยและเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียนค่ะ เด็กๆ ยุคอาเซียนต้องยุวทูตเท่านั้นค่ะ
โรงเรียนยุวทูตศึกษา สอง Yes เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ชายหญิงตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล อนุบาล หนึ่งถึงสาม ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา เปิดสอน สอง หลักสูตรคือ อี พี และ อี เอส แอล ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สี่สามแปด หมู่ สิบห้า ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม สามศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สี่ห้า สองห้าเก้า หกห้าเก้า
เปิดเทอมนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับวัยใส ร้านจูเวนนิวเฮาส์ by วาย ไอ จัดให้กับโปรโมชั่นต้อนรับเปิดเทอม ผลิตภัณฑ์ Hello Kitty ราคาพิเศษ Face Sun Cream เอส พี เอฟ สามสิบห้า ครีมกันแดดที่สามารถกันแดดได้ถึง สามสิบห้า เท่า และ My Body Powder เนื้อละเอียดบางเบา ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ถนอมผิวแบรนด์ วาย ไอ เพื่อผิวแข็งแรงสดใส ปลอดภัย ได้รับอนุญาตจากอย.ร้านจูเวนนิวเฮาส์ by วาย ไอ อยู่ชั้น สอง ห้างยิ่งเจริญปาร์ค ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ สี่ แปด และ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สาม หก หรือคลิกไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จูเวนิวเฮาส์ บาย วาย ไอ เปิดเทอมใหม่สวยใสไปกับเรา จูเวนิวเฮาส์ by วาย ไอ ดรจิมคลินิก เพื่อนผิววัยทีน
อุ๊ยตายยายกิกกี้หน้าสิวไปทำไรมา ถึงได้หน้าใสกิ๊กขนาดเนี้ย
กงกงเลยนะ เธอไม่รู้จริงๆหรอ ว่ายายกิกกี้เขาไปทำทรีทเมนต์ เอ เอช เอ ไอออนโต กดสิว ด้วยราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทที่ดรจิมคลินิกมา ถึงได้เปลี่ยนจากกิกกี้หน้าสิว เป็นกิกกี้หน้าใสกิ๊กขนาดเนี้ย
จริงดิ งั้นฉันต้องไปดรจิมบ้างแล้วล่ะ จะได้เปลี่ยนจากหน้าดำๆดั้งแบบแหมเป็นน่ารักอะกับเขาบ้าง ชิมิชิมิ
ดรจิมคลินิกเพื่อนผิววัย teen หน้าหมองคล้ำ ปรับให้ใส สิวขึ้นปุ๊บต้องดรจิมคลินิกปั๊บ ตรงข้าม เอส เค ยิ่งเจริญปาร์คโทร ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สี่
มิยาบิ น่าลอง มิยาบิ ใครก็ชอบ มิยาบิโหเนื้อเนื้อเน้นเน้นมิยาบิ มิยาบิ มิยาบิ
อ่าอย่าคิดลึก เขาพูดถึง มิยาบิไคเต็นร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่าง รูปแบบใหม่ สไตล์ญี่ปุ่น หลากหลายเมนูที่ไหลมาบนสายพาน ทานได้ไม่อั้น
เปิดบริการแล้ววันนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีชั้น สาม
มิยาบิไคเต็นสดเนื้อเนื้อสุกเน้นเน้น
บี เจ Jeans ยีนแฟชั่นขวัญใจวัยรุ่นยุคนี้ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการแฟชั่นยีน กับยีนนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ที่นำเอาเทคโนโลยีนาโนฝังเม็ดแคปซูลเข้าไปในเนื้อยีน จนได้คอลเลกชันยีนกลิ่นสตรอเบอรี่ดีไซน์สุดฮิต in trend สุดๆ นอกจากความสบายในการสวมใส่แล้ว คุณจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของสตรอเบอรี่อีกด้วย คอลเลกชันนี้มีทั้งของผู้หญิงและผู้ชาย พบกับยีนกลิ่นสตรอเบอรี่นี้ได้แล้วที่ช็อป บี เจ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
Most of the radio, most fun on dial at G Radio ninety-two megahertz. G Radio.
ก็ไม่เคยรู้มันเป็นเมื่อไร ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แต่สิ่งที่รู้ประมาณว่าดี ยิ่งกับอากาศไม่เคยพอปะติดปะต่อก็ไม่ทันควบคุมไม่ไหว อย่างนี้ทุกที่ไป ไม่ใช่กับใคร แค่ตอนที่มาใกล้ๆเธอ อยู่ข้างเธอ แล้วมันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอย มันไหวหวั่นมันไหวเหมือนเคยกับความฝัน ฝัน ฝัน ฉันชอบมันจังเลย อยากหายใจใกล้ๆเธออยากมีหน้าเธอคอยกวนจิตใจ ไม่เคยได้ถามเธอคิดเช่นไร รู้สึกอะไรอย่างนี้ ใกล้กันที่ไรมันรักทุกที ยังกับอากาศไม่เคยพอปะติดปะต่อก็ไม่ทันควบคุมไม่ไหว อย่างนี้ทุกที่ไป ไม่ใช่กับใคร แค่ตอนที่มาใกล้ๆเธอ อยู่ข้างเธอ แล้วมันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอย มันไหว วันมันไม่เหมือนเคยกับความฝัน ฝัน ฝัน ฉันชอบมันจังเลยอยากหายใจ ใกล้ๆเธออยากมีหน้าเธอคอยกวนจิตใจ อย่างนี้ทุกที่ไป ไม่ใช่กับใคร แค่ตอนที่มาใกล้ๆเธอ อยู่ข้างเธอ แล้วตอนนี้ฉันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอยไว้วันไม่เหมือนเคยกับความฝัน ฝัน ฝัน ฉันชอบมัน อยากหายใจ ใกล้ๆเธออยากมีหน้าเธอคอยกวนจิตใจ
เธอคือความฝัน ในใจฉัน เพียงความฝัน ที่แสนไกล ดังคว้าดาว บนฟ้าไกล ไม่มั่นใจ จะคว้า เปรียบดังดอกไม้ แห่งความหวัง มีความฝัน ที่กว้างใหญ่ หากแม้นเธอเพียงเข้าใจ ฉันมั่นใจ สักวัน จะลองไขว่คว้าหาคำตอบ ฝันคงจริงสักครั้ง จะมีความรักให้เธออย่างหาใครมาเปรียบเหมือน จะลองไขว่คว้าหาคำตอบ ฝันคงจริงสักครั้ง จะมีความรักให้เธออย่างหาใครมาเปรียบเหมือน แม้เธอมีเธออยู่ มีเพียงเราสองรักกันอยู่ ข้างเคียงกันเสมอ ในใจลืมเพลอละเมอตื่นฝันยังคอยหลอกล่อ หายใจมีแต่ เธอแม้ไม่มี
เธอคือความฝันนะคะ รวมไปถึงตัวเบาๆด้วยนะ หลายๆคนในแชทบ็อกก็บอกว่าจะหลับแล้วนะ สองเพลงเมื่อกี้มีแต่ฝันกับฝันนะคะ ไม่รู้จะฝันอะไรกันนักกันหนานะ ประมาณว่าฝันและเห็นหวยก็บอกฟองเบียร์ด้วย เฮ้ยตำรวจมา <laughs> กลัวกลัว เดี๋ยวจะหาว่าเราเล่นหวยอีกเนาะ ไม่ดีไม่ดี <laughs> บอกว่า
มาเราแค่พูดเฉยๆไงไม่มีหลักฐานอะไรเลยจับได้ไง
เออ แค่พูดเฉยๆเอ้ยแล้วในไลน์ที่เธอส่งมาสองสามตัวล่างบนอะไรคืออะไรเหรอ
<laughs> อันนั้นเราไม่เราก็คุยคุยกันเฉยๆไงมีไม่มีหลักฐานการซื้อขาย
อ๋อ อ๋อไม่มีไม่มีใช่ไหม
<laughs> เอาอีกแล้ว
อืมไม่มี
สอนในแนะนำนำในทางไม่ดีอีกแล้วนะ
ล่างบนอะไรนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
สองตัวสามตัวนี้ไม่เกี่ยวนั้นเป็นเบอร์มือถือนะคะ
ไม่ไม่อ่าไม่คือแบบเป็นรหัสโค้ดคุยกันรหัสลับอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ รหัสลับอืม ตัวบนล่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามตัวสองตัว
อันนั้นเยอะเกินแล้วอ่ะ
คูณนั่นคูณนี่นึกว่าเป็นสูตรอะไรใหม่นะคะ เป็นหลักสูตรเรียนใหม่เนาะ
เฮ้ยเราเราได้สูตรวันนั้นเราดูทีวีมาเขาบอกว่าเป็นสูตรสำหรับ การดื่มน้ำในแต่ละวันของแต่ละคน
หืม
แบบงงมากอันนี้อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าจำจำได้ชัดไหมนะเขาบอกว่าให้เอาน้ำหนักตัว คูณ คูณอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้แล้วคือมันเยอะมากแบบสมมุติว่าเอาน้ำหนักตัวคูณคูณสองหารสามสิบสามอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเอาประประมาณนี้คือเยอะมากเราแบบนั่งฟังเฮ้ยถ้ามันจะคูณขนาดนี้นะกำหนดมาเลยดีกว่าว่าวันหนึ่งจะกินเท่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืมปวดหัวหยุดเถอะ อืมแต่วันหนึ่งกินน้ำเยอะมากนะ กินน้ำเยอะมากเพราะว่าประมาณว่า หิวบ่อยไงแล้วแบบว่าต้องใช้เสียงนะจำได้ว่าวันหนึ่งเบียร์จำได้ว่าตัวเองกินโกโก้ไปกี่แก้วคือเงินที่จัดรายการเนี่ยเอาไปทุ่มกับการกินโกโก้ทั้งหมดเลยใช่ไหม <laughs> แทบบอกว่าแทบจะแบบเป็นแบบตั้งร้านโกโก้ขายเองนะคะตอนนี้กับโกโก้ที่ปลูกไว้อยู่หลังบ้าน
ปลูกเอง
<laughs> ปลูกเองเลย
ช่วงนี้จะปลูกแล้วก็ทำเองผลิตเองขายเองกินเองส่วนใหญ่นี่ถ้าทำเองนะคงได้กินเองมากกว่าคงไม่ได้ขาย
อืม โกโก้ที่ฉันปลูกไว้หลังบ้านนะ
เออ
ไปหยิบมาให้ฉันด้วยนะ โอ้โห ไม่ไม่ นอกเรื่องเสมอฉัน
เออฮะ
เห็นเห็นเห็นคนต่างชาติคนหนึ่งเดินผ่านไงเขาตัวใหญ่แบบว่าเหมือน เหมือนนักมวยปั้มเลยอ่ะใหญ่มากๆเลย
คือ ในพระเอกเรื่องอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ่อฟาสฟาสอ่าประมาณเกือบเกือบเท่า
ไม่ไม่กล้าไม่กล้าคบผู้ชายตัวใหญ่ขนาดนี้นะเพราะว่าเราตบเขาไม่ได้ไง
ไม่จับเขาจับเราทีเดียวเหวี่ยงได้อะ
เออ เราไม่สามารถตบตีเขาเราเราไม่สามารถทำร้ายร่างกายเขาได้ไงก็เลยไม่กล้าไม่กล้าคบผู้ชายตัวใหญ่นะคะขอตัวพอดีตบตีได้แล้วกันนะ <laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ทาง เอส เอ็ม เอส นะคะเพลงตัวเบาๆอีกแล้วฉันเพิ่งเปิดไปนะจ๊ะเมื่อกี้นะ
จะเบาไปไหน
อืมฝันฝันไง
จะลอยแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณไปกับ Health Food ด้วยนะคะช่วงนี้นะไขมันส่วนเกินอ้วนค่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะเกิดมาหุ่นไม่เป๊ะนะหุ่นไม่สวยเราสร้างได้ค่ะทุกวันนี้นะคะเขาบอกว่าไม่ต้องไปหวังพึ่งอ่าความสวยจากมารดา
คือแบบถ้าถ้าเกิดว่า เกิดมาแล้วแบบยังไม่เป๊ะพอใช่ไหมยังไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงแล้ว
<laughs> อืม อืมเพราะว่าทุกอย่างช่วยคุณได้ค่ะทุกอย่างสามารถได้ค่ะไม่ว่าจะเป็น Health Food ค่ะให้หุ่นสวยหุ่นเป๊ะได้นะคะกับกาแฟควบคุมน้ำหนักกาแฟซาฟี่สลิมไลท์ค่ะลดน้ำหนักเห็นผลภายในหนึ่งเดือนนะคะศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่งค่ะศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่งนะคะแล้วก็รวมไปถึง Medicare ค่ะช่วงนี้นะคะมี Precious Program ค่ะสุดยอดโปรแกรมใหม่จาก Medicare นะคะให้คุณแบบว่าผิวหน้าสวยใส แบบว่ากล้าแบบเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างแบบประมาณว่าเธอแบบเราต้องหน้าสวยก่อนถึงจะมั่นใจใช่ไหมเวลาไปเจอคนอื่นอืม่เจอใครนะคะเขาบอกว่าหน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งเนาะ
อือฮึใช
ฟองเบียร์ก็อยากทำเหมือนกันนะแบบอยากอยากคือตัวเองมีตำหนิเยอะ
เราต้องขอทุนก่อนสิ
ใช่ใครก็ได้ร่วมสมทบทุนสร้างเราไม่ใช่สร้างดิบริจาคเงินให้ฟองเบียร์ไปทำจมูกทำคางทำตาทำริมฝีปากบนทำ
เออ พูดมานี่กะจะทำตั้งแต่หัวจดเท้าเลยว่างั้น
ใช่ ทำเล็บเท้าทำแบบว่าขา
เราขอต่อกระดูกขาได้ปะ
เออต่อกระดูกนะคะต่อกระดูกนิ้วอุ้ยเพื่อ เอาเป็นว่าทำทุกอย่างฟองเบียร์ขอขอทุนด้วยละกันนะคะเพราะว่าทุนที่แม่ให้มามีน้อยเหลือเกิน
เยอะมาก สมทบทุนคนละห้าบาท
<laughs> ใช่ คือทุกคนคนที่ฟังก็บอกว่ามึงไปตายซะอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกอะไรมานี่ไงแต่คือถ้าทำแล้วสวยก็ดีนะคะแต่ว่าถ้าทำแล้วไม่สวยก็อย่าทำเถอะแต่เขาบอกว่าก่อนที่จะสวยต้องรวยก่อน
ใช
<laughs> เพราะว่าทุกอย่างทุกอย่างบอกว่าต้องใช้เงินใช้ก็มีเงินค่ะ
่ ต้องมีทุนไงคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีทุนอย่างเราเนี่ยก็คือสวยแบบธรรมชาติลงโทษไปก่อนละกัน
สำหรับไสยศาสตร์ไงแบบเรา
<laughs> ต้องพึ่งไสยศาสตร์อย่างเดียว
ใช่
อ่า
น่ากลัว งั้นเมย์ขอบอกว่าฝากหนึ่งเพลงนี้ไว้ละกันค่ะในช่วงเบรกท้ายรายการนะคะ บอกตรงรักจังเลยนะ แบบประมาณว่าเหลือแบบเวลาไม่เยอะเลย แล้วก็เปิดเพลงให้ไม่ครบด้วย อย่าทำร้ายกันนะ อย่าทำโทษกันนะคะ แบบว่าฟอมเบียร์ขอยอมรับผิดไว้คนเดียวนะ หนึ่งเพลงนี้ค่ะ
ไม่ได้พอใจอยากนะแค่ไม่พอดีใครง่ายนักไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feel และยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้เมื่อมีเธอมาคุยมาทักเมื่อลูกศรคิวปิดยิงตรงมาปักหัวใจสเปคฉันแบบไหนอ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันทีตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร ไม่สงสัยแล้วความรักเพราะเธอเข้ามาทำให้ชัดถ้าความรักเป็นหนังสือคงมีชื่อเธอทุกบรรทัดล่องลอยไปไหนไม่ได้รักของเธอมันเชือกมามัดทุกอย่างที่เป็นเธอบังคับให้ฉันต้องยอมสเปคฉันแบบไหน อ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันทีตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร เช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร สเปคฉันแบบไหน โอ้รู้แล้วแบบนี้ ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใครเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
Most of the radio, most fun on dial at G Radio ninety-two megahertz. G Radio.
ทุกสิ่งที่เป็นตัวเธอ ดูงดงามไปทุกอย่างเลยฉันเมื่อเมื่อสบตาเธอ มันละเมอเมื่อได้เจอกันดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น อยากรู้จักเธอ แค่จ้องมองแค่จ้องมองตาหา สัมผัสเธอ ใจละลายมันละลายพลันดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวส ยเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสาย อู้เซ็กซี่ออกปานนั้น อู้ใจฉันมันเตลิด อู้เห็นเธออยู่ในฝัน อู้ใจฉันชวนระเบิด อู้เซ็กซี่ออกปานนั้น อู้ใจฉันมันเตลิด อู้เห็นเธออยู่ในฝัน อู้ใจฉันชวนระเบิด